โดนทุกคันโดนทุกคัน น้ำเหรอ โอ้ ไอ้ป่าไม่ได้แล้วลม ลมรถน้ำมันหน่อยแล้ว โอ้โห
Yo, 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 what's up? It's your boy Dilla Down. I wanna say what's up to C P five D J Crew, hottest D J crew in Cambodia, you know what I mean?
โดนโดนโดน
Check this out.
D J Key.
เล่นที่นี่ก็สนุกดีครับ ก็เหมือนประเพณีบ้านๆเรานะครับ แอมแป้งหมดแล้วแอมแป้งหมดแล้วเหรอ